เชิญครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายประเสริฐบุญเรืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์เขตเลือกตั้งที่ห้าพรรคเพื่อไทยนะครับถามท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเรื่อง พี่น้องประชาชนและผู้ปกครองปรึกษาหารือว่ามีความกังวลในกรณีที่จะเปิดเรียนในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ ด้วยเพราะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมีนะครับคำสั่งเลื่อนการ เปิดการเรียนการสอนจากวันที่หนึ่งมาเป็นวันที่สิบสี่อันนั้นถือว่าเข้าใจได้เพราะอยู่ในช่วงที่โควิดระบาดเข้ามาอย่างหนัก ด้วยวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรทางการศึกษาได้รับวัคซีนก่อนเพราะว่าจะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่เกิดขึ้นในโรงเรียน แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือวัคซีนไม่มาตามนัด ทั้งผู้ปกครองครูและประชาชนที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนตามแผนที่ได้กำหนดไว้นั้นท่านรัฐมนตรีศึกษาท่านจะทำอย่างไรท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าเปิดเรียนวันที่สิบสี่นี้นั้นนะครับเท่ากับว่าเอาคนจำนวนมากไปรวมกลุ่มกัน ผมมีความเชื่อว่าจะเกิดคลัสเตอร์อย่างใหญ่ที่สุดอยู่ที่โรงเรียนเกิดขึ้นผมมีความเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะทุกพื้นที่ในประเทศไทยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พื้นที่สีแดงแต่ปัญหามันก็เกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าทุกพื้นที่มีการระบาดของโควิด ดังนั้นจึงขอกำหนดกรอบ จากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาในการเรียนการสอนนะครับรูปแบบแนวใหม่ ซึ่งอยากให้ท่านกำหนดอย่าให้ท่านกำหนดแค่พื้นที่สีแดงและอยากให้ และอย่าให้ท่าน มอบอำนาจให้ศึกษาธิการจังหวัดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไปบริหารจัดการกันเองเพราะจะทำให้ข้าราชการฝ่ายปฏิบัติเขากลัว ดังเช่นที่เกิดมาแล้วจากการกระจายวัคซีนที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับในในกรณีที่จังหวัดนะครับเกิดความกังวลมากดังนั้นจึงขอเรียนท่านประธานผ่านไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการช่วยดำเนินการเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนนะครับเรื่องที่สองเรื่องหนองพันคานตำบลสามขาอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์มีพื้นที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบห้าไร่ผมได้หารือเรื่องที่ประชาชนร้องขอในปีที่ผ่านมาและได้รับการออกแบบจากกรมชลประทานแล้ว ว่าจะจัดสรรงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมไปดูเล่มขาวคาดแดงนะครับมันไม่มีนะครับขอให้กรมชลประทานพิจารณาตามคำพูดด้วยครับกราบขอบคุณครับผม
ครับ